สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานของฟังก์ชัน line chart กันนะฮะ ว่าไอ้เจ้าฟังก์ชัน line chart เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ <laughs> ก็มันก็ไว้ในการหาสนามไฟฟ้าเชิงเส้น
อืม
สนามไฟฟ้าเชิงเส้นนี่คือยังไง ก็เดี๋ยวเขียนให้ดูในนี้ เนี่ยฮะ มันจะหาจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้เท่านั้นเอง หน้าที่มันหาได้แค่เนี้ย เช่นผมจะหาจากจุด A กับจุด B
ก็วาดเป็นประจุให้ดูดิ
เนี่ยครับ จากจุด A จุด B แล้วก็จุดนี่คือสนามไฟฟ้าที่จุด A จุด B นะฮะ ต่อไปก็จุดที่เราสนใจก็อยู่ประมาณตรงไหนดี เอาเป็นจุด C แล้วกัน เป็นจุดที่เราสนใจครับ ทีเนี้ยปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราทำแบบทั่วๆไปเราก็จะคิดมือใช้สูตรที่เรียนมาใช่ไหมฮะ ในวิชา EMAX นะครับ ก็สูตรว่า
วาดเลย
ครับ ก็ตรงนี้ครับ ก็จะมีเป็นสนามไฟฟ้าก็จะมีประจุอยู่ ประจุก็มีบวกลบ ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราต้องการหาสนามไฟฟ้าตรงเนี้ย จุดนี้นะฮะ ก็คือจากที่เรารู้มาก็คือสูตรที่ใช้ในการหาสนามไฟฟ้าคือ E เท่ากับ Q นี่คือประจุนะฮะ จุดประจุ R ลบ R dash 4 พายส่วน 4 พาย epsilon 0 แล้วก็ด้วยขนาดของเวกเตอร์ r ทั้งหมดยกกำลังสองนะฮะ โอเค
สาม
โอเค
สามขนาดกำลังสาม
ขอโทษครับ ขนาดกลาง3โอเค R ตัวนี้คืออะไร R ตัวนี้คือจุดที่เราสนใจ R คือจุดที่ประจุอยู่นะครับ ก็คืออย่างเงี้ย
สมมติจุด
สมมุติเราก็ เอามาดูที่ MATLAB กันดีกว่าครับ ก็ใน MATLAB อ่ะเขาให้ฟังก์ชันพวกนี้มาของเรามาดู MATLAB ของเรานะฮะ คือตอนนี้เราจะใช้ MATLAB ในการคำนวณได้เลย เขาให้ฟังก์ชันนี้มาคือ e line chart p1 p2 rho pob n มาดูว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง p1 p1 คือ point 1 ใน line chart นะฮะ คือจุดที่1ที่นี้ในโปรแกรม Paint ที่ผมเขียนเนี่ยจะเป็นจุด A ก็ได้เป็น P1 ส่วน P2 ก็เป็นจุด B ส่วน rho ก็คือค่าความหนาแน่น ของประจุตัวนั้น นะครับ แล้วมีอะไรนะ rho ค่าความหนาแน่น POB เนี่ย ค่าเนี้ยคือ จุดที่เราสนใจครับ ว่ามีสนามไฟฟ้าอยู่จุดนั้นเท่าไหร่ N คือจำนวนเส้นที่มันมี โอเคผมจะดูกันว่าผมจะเอาฟังก์ชันเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง นะฮะมาดูกันแล้วกัน ฟึบ ผมจะสร้างรูปครับเป็นระนาบ y z ขึ้นมา ระนาบ y z นะฮะโดย ครับเราจะสร้างระนาบขึ้นฮะที่ yz นะฮะระนาบ yz โดยเราจะ นี่จะสร้างระนาบก่อนนะฮะ
โปรแกรมอัดอยู่
เมื่อกี้ขอโทษนะครับคือรูปมันไม่สมมาตรนะครับ ผมต้องการจะกำหนดให้ รูปมันสมมาตรขึ้นนะฮะอย่างเช่นให้จุด เนี่ยฮะ ครับ โดยเรากำหนดจุดนี้ฮะ กำหนดจุดนี้ครับเป็นจุด A ฮะ พิกัดมันก็คือ 1 1เอ๊ะไม่ใช่ พิกัดคือ0นะฮะลบ1 1นะครับสร้างขึ้นมาก่อน ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ชึบ โอเค ต่อมาก็ตรงนี้ครับเป็นจุด B พิกัด0 1 1ต่อไปตรงนี้เป็นจุด C ที่พิกัด0 ลบ1 ลบ1นะครับ ต่อสุดท้ายก็เป็นจุด D พิกัด0 ลบ1 1โอเคโอ้ไม่สวย <laughs> ทีนี้ผมต้องการหาสนามไฟฟ้าครับที่จุดตรงนี้ จุด100จุด100เนาะตรงนี้ ไม่ได้จะเอาสิ่งนี้
เป็นสีไหม
อ๋อ เนี่ย100จุดตรงนี้นะฮะจุด100จุดที่เราสนใจ ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมไปคำนวณจากข้างนอกมาแล้ว ได้ค่าประมาณ
อะไรวะ
2 คูณ 10 กำลัง 11โดยหน่วยสนามไฟฟ้าหน่วยอะไรนะครับ
โวนต่อเลย โวนต่อเมตรตารางเมตร
โวลต์ต่อตารางเมตรนะฮะ
สนามไฟฟ้า
โอเคครับจากหน่วยสนามไฟฟ้าที่เรารู้คือคูลอมต่อเมตรกำลังสอง จากที่ผมไปคำนวณข้างนอกมาได้เป็น 2.03 ครับคูณ 10 กำลัง 11 ฟึบ คูลอม per เมตรกำลังสอง นี่เราคำนวณข้างนอกมาเนาะ ต่อไปเราจะมาดูว่าถ้าเราใช้ MATLAB คำนวณมา ค่าได้ใกล้เคียงกันแค่ไหน โอเคดูกันดีกว่า ครับ ตอนแรกผมก็ทำการพล็อตจุดไว้แล้วฮะ หลายๆจุดเลย เนี่ย ไว้ทั้งหมด 20 จุดนะครับ ส่วนตรงนี้จุดที่เราเริ่มต้นของกราฟเรา เราจะทำการพล็อตไปเรื่อยฮะ กล่าวคือจะพล็อตอย่างเงี้ยฮะ จุดแรกที่เราสนใจมันจะพล็อตมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยฮะ มันจะพล็อตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ผมพล็อตอย่างเงี้ย ไปเรื่อยประมาณ 20 เส้นนะฮะ โอเค ดูกันดีกว่า ดูกันดีกว่า ว่าเราทำอะไรต่อได้ มันอยู่ e 2เราจะให้ความห่างแต่ละพิกัดเป็น 0.1 นะฮะ ค่อยๆต่างไปเรื่อยๆ e 3ครับ ทีนี้ผมก็ ครับ พล็อตค่ามาทั้งหมดแล้วครับ ว่า e 1 e 2 e 3 e 4 นี่ทั้งหมด 20 กว่าเส้นเนี่ย มันที่ไหนบ้าง โดยสเกลในแกน y ห่างกันที่ 0.1 ทุกเส้นเลย เหมือนกับการเราตีเส้น เส้น เส้น เส้นไปครับ เหมือนรูปนี้ฮะ ในโปรแกรม Paint โอเค เราจะมาคำนวณกัน ว่า ที่เท่านี้เท่านี้สนามไฟฟ้าจะได้ใกล้เคียงไหม โดยตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ E 1 A3 A5 A7 A9 นะฮะ ว่าจะได้เท่าที่ผมคำนวณใน Paint ไหมฮะ นี่ครับ ได้ประมาณ 1.9821 คูณ 10 กำลัง 11 ครับ แต่ถ้าเราลดมันลง เป็นอะไรดี E 1 บวก E 3 เฉยๆ ก็ค่าก็จะห่างไปครับ แต่ค่าก็ยังอยู่ในย่านนี้ครับ ถือว่าใกล้เคียงกัน ครับ ขอบคุณครับ